些細な喜びたちを育てていきませんか。
อาการของแม่เริ่มแย่ลงเรื่อยๆ แถม ฉันไม่ได้จ่ายค่ายามาสามเดือนแล้ว ถ้าเขาไล่เราออกไป แม่ก็จะไม่ได้รับยา เราจะทำยังไงดี หลีกไป โทรศัพท์ของฉัน ไม่นะ โทรศัพท์ของฉัน เฮ้อ เลอะหมดแล้ว เรียบร้อย เกือบไปแล้วนะ เจ้าลูกรักของฉัน เดี๋ยว นี่มันอะไรกัน กำลังโหลด อะไรอีกล่ะเนี่ย ระบบหยินหยาง ระบบหยินหยางยินดีต้อนรับค่ะ เนื่องจากนายเป็นคนแรกเดี๋ยวฉันจะสอนวิธีใช้ให้นายเอง นี่มันอะไรวะเนี่ย ระบบบ้าบออะไรกัน นี่โทรศัพท์ฉันติดไวรัสเหรอ จะว่าไปร้านค้าเลยก็ได้ อ้อ เราก็มีทุกอย่างเลยนะ เช่น ยานอนหลับ ครีมบำรุงผิว ยาลดน้ำหนัก ยารักษาโรคเอดส์แต่ต้องเอาพลังหยินและหยางมาแลกก่อนนะ เอาจริงดิ แน่นอนว่า นายต้องยอมเสียพลังหยางอ่ะนะ ต้องเสียพลังหยางจริงๆด้วยแฮะ เอาละเรามาดูแต้มหยินหยางของนายกันดีกว่า แต้มหยาง ห้าสิบ ส่วนแต้มหยินติดลบ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ข้อมูลของคนแปล หยางคืออายุไข หยินคือแต้มบุญ นายนี่มันเลวสุดๆไปเลยนะ เฮ้ มันมากขนาดนั้นเลยเหรอ ช่างเถอะ แต้มหยางสิบแต้มของนายสามารถต่อชีวิตแม่นายได้ตั้งหนึ่งปีเลยล่ะนะ อายุไขสิบปีของฉัน ต่อชีวิตแม่ได้เพียงแค่หนึ่งปีเองเหรอ แม่ นายต้องเลือกแล้วนะ ดูเหมือนว่าแม่ของนายจะรอไม่ได้แล้ว ฉันจะทำยังไงดี ฮาว ทำไมมันมืดจังล่ะ แม่หนาวเหลือเกิน เร็วเข้าสิ เธอเหลือเวลาไม่มากแล้ว ถ้านี่เป็นเรื่องจริง ยินดีด้วย การแลกเปลี่ยนสำเร็จ ยินดีด้วย หนิงฮาว นายยอมเสียสละเพื่อแม่ได้ รางวัล แต้มหยิน หนึ่งหมื่น แต้ม แต้มหยาง สี่สิบ แต้ม แต้มหยินบวกหนึ่ง ตอนนี้นายคืออันดับหนึ่งของคนที่มีแต้มหยินแล้ว แต่ถ้านายต้องการให้แม่ของนายอายุยืนล่ะก็ ฉันแนะนำให้สะสมแต้มบุญเอาไว้นะ แต้มบุญอย่างนั้นเหรอ วันนี้นายได้แต้มบุญมาตั้งสิบเอ็ดแต้มแน่ นายนี่มันก็ไม่เลวนี่นา ฮิฮิ ฉันต้องทำภารกิจแถวนี้ด้วยสิ ยิ่งได้มาในเวลาแบบนี้ด้วย นี่ก็จะจะเที่ยงคืนแล้วนะ ปล่อยฉันนะ
นี่สาวน้อย มาเล่นกับพวกพี่ดีกว่านะ
ปล่อยนะ ไม่งั้นฉันแจ้งตำรวจแน่ เออ น่ากลัวจัง ไอชาติชั่ว ปล่อยฉันนะ นั่นมันเทพธิดาประจำมหาลัยของฉันนี่นะ ไอพวกลูกหมานี่กล้ามากนะ เสียวไป รับทราบ ตอนนี้มีสอง skill ให้นายเลือกแลกกับแต้มหยางหนึ่งแต้ม ร่างวิญญาณบดบังการมองเห็นสามคนเป็นเวลาสิบสองชั่วโมง และวิญญาณสถิตร่างใช้ความสามารถของวิญญาณที่เลือกได้ เยี่ยม
มาเถอะนะสาวน้อย อ่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตาฉัน
ล่าสถิต ผู้พิทักษ์ เจ้าซุน